เอาเลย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 
อ่ามาเลยเอาโอเคได้แล้วอ่ะอ่ะเหยียบเลย อ่ะคุณเฮินพุ่งพุ่งพุ่งอ่าลื่นตอนนี้
สองสอง
เอาเนาะ
สอง
อ่ะ อันนี้เจ้าของรถยืนดู อ้าว ช่วยคนขับรถโอ้ โอ้ผ่านผ่านโอ้ อันนี้เจ้าของยืนดูครับ โอ้อ่ะเรือคันนี้ อันนี้รอดินแห้งก่อน อ่าไปแล้ว ร็อกกี้ไปแล้ว เอาไม่รู้มายังไงครับ ลื่นแล้วก็ส่งมาแล้วมาจนสุดคันนาไม่มีที่ไป ก็เลยอยู่ตรงนี้เลย อาทีมงานอานนท์ เจ้าของรถยืนนี่คนผู้ช่วยครับแรงจริงๆ
เจ็บไทยพุ่งมาเจ็บ ไปไงไง
เอามาดูโรบคอปถอยก่อน อ่า เอาโรบคอปสอน โอ้โห เอากองเชียร์โอ้นี่กระเด็นเต็มหน้าเลยชยันเอาไปแล้วโอ้ อยู่ไหม เอา เอาหักล้ออยู่เลย อ่ะไกลมามุกคะแนนเลยนี่ ไกลแล้วคะแนนเลย
เอารุ่ยรุ่ย
อ้าวลื่นครับรอบเร็ว ก่อนข้างเปียครับสูบสูบสาครับตรงนี้ เอา รถไถก็อยู่นู่นครับไม่ทันใจเดี๋ยว จะลองแก้ปัญหาดูก่อน เอา โอ้ลมแรงนิดนึง อายอมแพ้แล้ว อ่ารอดูซีรีส์ให้ช่างเก่งไปขับมาไม่มีคนถ่าย ข้ามมาได้ไหม อ้าวเนี่ยเรียกแล้วกองเชียร์ ครับกองเชียร์กองแช่งครับเนี่ยเรียกแล้ว อ่ามาดู อันนี้รู้ตัวก่อนไม่น่าติดนะ เอ้าช่าง โอ้ช่างเก่งติดตั้งแต่ มาเกียร์อะไรเนาะ ไม่โมเกียร์ซองโอ้ครับ โมเกียร์ไม่โมเกียร์ซอง อ๋ออ๋ออ๋อ อาเกียร์สองมาเลย เสียย่อเลยช่างเก่งเสียย่อเลยเนี่ย อ่ะ ดักเกียร์ซองได้ อ่ะพอ อ่าช่างเก่งยังไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวเปื้อนรถหมดเลย เอา ยอมยอม
เอามาเลยไม่พูด เอาอย่าไป
โอ้จะเกยอมแล้วลงจากรถแล้ว ไม่โมเกียซองมัน
เลิกดิ
เอ้ยเลิกเลิกถอยเถอะอ่ะให้แกตัวก่อนครับ
ตายแล้วตายแล้วอย่างงี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยัดฟางก่อนนิดนึง โอ้ดินเต็มหัวเลยช่างเก่ง ไม่มีสเต็ปเลย อ๋อดินเต็มหัวเก่งเลย <laughs> เออเดี๋ยวขับเองดีกว่า อ่าล้อหน้าจมแล้วจบ <laughs> อ่ากองมุกเจ็บเอ้ยเอาโอเคจมแล้ว เมื่อยดัดเพาะดัดเพาะเราปีกบารถเลย
เออเนี่ยตื่นไง
เอาโคลนเต็มหัวเก่ง <laughs> อ่าคลิปนี้จะยาวเกินไปเดี๋ยวรถไถมาแล้ว เออ น่าจะผ่านครับรถไถมาแล้วไม่มีอะไรอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขับรถก่อน